เทมาจากกระปุก อันนี้คือวิตามินที่อุ้มทานนอกเหนือจากยาที่คุณหมอให้นะคะ ก็จะ
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับอุ้มอีกแล้วนะคะ ในช่อง RR rrommanee คลิปนี้นะคะ อุ้มจะมาพูดถึงในเรื่องวิตามินที่อุ้มทานการดูแลตัวเองการบำรุงต่างๆนะคะ หลังจากแบบช่วงพักฟื้นช่วงที่แบบว่าหลังจากทำการผ่าตัดศัลยกรรมจมูกนะทุกคนคืออันเนี้ยอุ้มไปสันจมูกมานะคะ อันนี้อุ้มก็ทำมาได้ประมาณ 20 วันแล้วนะคะ ก็ถือว่าฟื้นแบบฟื้นตัวเรียกว่าอะไรฟื้นฟูใช่ไหมเร็วมากๆนะทุกคนก็เลยจะมาอัปเดตให้ฟังว่าทานตัวไหนบ้างบำรุงตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ สิ่งแรกเลยที่หลายๆคน ไปทำศัลยกรรมมาเขาก็จะแนะนำว่าให้ทานน้ำมะพร้าวทานน้ำฟักทองทานใบบัวบกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอุ้มก็ทานเหมือนกันทุกคนแต่ว่าอุ้มอาจจะไม่ได้ทานตัวฟักทองอุ้มจะทานเป็นตัวน้ำมะพร้าวนะคะน้ำมะพร้าวเนี่ยอุ้มทานตั้งแต่วันแรกที่ทำการผ่าตัดเลยก็คือเราทำเสร็จมาแล้วใช่ปะอุ้มก็ซื้อน้ำมะพร้าวทานเลยนะคะก็คือจะเป็นน้ำมะพร้าวลูกนะทุกคนเป็นแบบนี้เลยคืออุ้มจะซื้อติดไว้เลยนะคะแล้วก็เฉาะกินตอนเช้าทุกเช้าจะไม่กินเป็นแบบพาสเจอไรส์นะคะก็คือจะกินแบบเป็นสดๆเป็นลูกๆอย่างนี้เลยคือทานต่อเนื่องกันยาวๆเลยนะทุกคนประมาณ10กว่าวันถึง20วันทุกคนอันนี้คือแสงลงคือแบบหน้าเป็นลายหน้าต่างกันเนี่ยทุกคน ก็คือว่าน้ำมะพร้าวใช่ไหมหลายๆคนนะก็จะรู้อยู่แล้วว่าจะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิว นอกจากบำรุงผิวแล้วเนี่ยเขายังมีสรรพคุณในเรื่องของการลดบวมด้วยนะคะจะในเรื่องของผิวอะทุกคนเห็นได้ชัดมากคืออุ้มได้ทำการทดลองนะคะคืออุ้มอะ ลองทานติดต่อเพราะว่าอุ้มทานหลายตัวใช่ปะคราวเนี้ยอุ้มก็เลยดูว่าเฮ้ยทำไมรู้สึกว่าผิวดีขึ้นมากๆผิวดีขึ้นมากๆเลยทุกคนทั้งที่ช่วงแรกๆอะจะไม่ได้ล้างหน้าเลยนะโดยปกติแล้วเป็นคนที่สิวขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ปะแล้วพอยิ่งไม่ล้างหน้าจริงๆสิวจะต้องขึ้นแต่ว่าไม่ขึ้นแล้วผิวกลับกลายเป็นดีขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวอุ้มจะขึ้นรูปให้ดู อันนี้ทุกคนคืออุ้มก็ตกใจตัวเองเหมือนกันว่าเป็นการออกจากบ้านแล้วไปเจอแสงแดดแล้วรู้สึกว่าผิวตัวเองดีมากๆแล้วอุ้มก็เลยลองหยุดทานน้ำมะพร้าวดูรู้สึกว่าผิวอะมันไม่ลื่นเหมือนเดิมรู้สึกว่าผิวค่อนข้างแบบเริ่มมีผดอะไรนิดๆหน่อยๆขึ้นมานะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวน้ำมะพร้าวที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวได้มากๆเลยนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการอยู่ในช่วงของการบำรุงผิวอยากให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นเรียบเนียนต่างๆนะแนะนำให้ลองไปทานน้ำมะพร้าวดูทุกคนแล้วเป็นยังไงมาคอมเมนต์กันด้วยนะคะแบบทานติดต่อกันเลยนะหลายๆวันติดต่อกันแต่ว่าใน1วันเนี่ยแนะนำให้ทานแบบ 1-2 ลูกพอทุกคนไม่แบบไม่ อย่าให้เกินไปมากกว่านั้นนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นผลเสียมากกว่านะคะ ทุกคน โอเค ตัวต่อมานะคะ ที่อุ้มทานในการช่วยลดบวม ลดการอักเสบต่างๆ ก็คือจะเป็นตัวใบบัวบก ตัวใบบัวบกนะคะ อุ้มจะทานเป็นแคปซูลแบบนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ตัวนี้เลยที่อุ้มทานนะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวใบบัวบกที่สกัดมาเป็นผงนะคะ แล้วก็อัดเป็นแคปซูล เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยหน้าตาน้องเขาก็คือจะเป็นอย่างนี้ คือทานง่ายมากๆนะคะ ทุกคนอุ้มจะทาน1แคปซูลทุกวันนะคะ พร้อมอาหารเลยนะคะ แค่1แคปซูลพอทุกคน เพราะว่าใน1แคปซูลเนี่ยก็คือเป็นตัวผงใบบัวบกเพียวๆเลยนะคะ 500 มิลลิกรัมนะ ตัวใบบัวบกตัวนี้นะคะ นอกจากที่เขาจะช่วยในเรื่องของการลดบวมแล้ว เขายังช่วยในเรื่องของการแบบลดการฟกช้ำต่างๆ ทำให้แบบเลือดไหลเวียนได้สะดวกนะคะ ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือด แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการลดการเกิดแบคทีเรียต่างๆนะคะ ทำให้แผลไม่ติดเชื้อ ลดการอักเสบนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยใบบัวบกกับตัวน้ำมะพร้าวคือทานคู่กันคือดีมากๆ ต่อมานะคะ ทุกคนก็จะเข้าสู่ในหมวดหมู่ของวิตามินนะ วิตามินนะคะ ที่อุ้มทานเป็นประจำนะคะ ทุกคนขาดไม่ได้เลยคือตัวแรกเนี่ยวิตามินซีนะคะ วิตามินซีอุ้มจะทานสลับสลับกันไปนะคะ ทุกคนแต่ว่าช่วงนี้นะคะ อุ้มจะทานเป็นตัวนี้เลยค่ะ ทุกคนเป็นตัววีด้านะคะ เป็นวีด้าวิซี Acerola Cherry นะคะ และ Camu Camu นะคะ ทุกคนตัวนี้เลยที่อุ้มเลือกทานวิตามินซีของวีด้าวิซีตัวนี้นะคะ เพราะว่าวิตามินซีของวีด้านะคะ มันเหมือนเป็นแบบวิตามินซีทางเลือกอะทุกคน เป็นสารสกัดจาก superfood ต่างๆ ผลไม้ต่างๆนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากทานวิตามินซีที่ผ่านการสังเคราะห์เพราะว่าวิตามินซีที่อยู่ในรูปแบบการที่แบบสังเคราะห์มา คือมันจะให้ปริมาณวิตามินซีที่สูงแบบหลายๆมิลลิกรัมนะคะ แล้วก็จะอยู่ในรูปแบบของยาแพทย์แผนปัจจุบันเนาะ อันนี้ก็คือจะเหมือนเป็นวิตามินซีทางเลือก ก็เลยเลือกทานเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นสารสกัดจาก superfood เนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสารสกัดจาก Acerola Cherry นะคะ มีสารสกัดจาก Camu Camu ผล Camu Camu เนี่ยจะเป็นผลไม้ที่เป็นเหมือนแบบ King of Vit C เลยนะทุกคน คือมีวิตามินซีสูงมากๆ สูงกว่าส้มถึง 30 เท่าเลยนะคะ แล้วเขาก็มีสารสกัดจากมะเขือเทศ สารสกัดจากส้มนะคะ อันนี้อุ้มก็เลยเลือกทานตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นน้องเป็นแบบสารสกัดจากผลไม้ต่างๆด้วยนะ ตัวนี้นะคะ ทุกคนอุ้มจะทานตอนเช้านะคะ 2 แคปซูล แล้วก็ตอนเย็น 2 แคปซูลนะ ในช่วงแรกๆ ช่วงแบบว่าต้องการฟื้นฟูเป็นพิเศษนะ ก็จะทานวันละ4แคปซูลเลยนะคะ แต่ว่า พอผ่านมาสักแบบอาทิตย์หนึ่งอุ้มก็จะทานเป็น2แคปซูลนะคะ2แคปซูลตอนเช้านะทุกคนทุกวันนะคะ แล้วก็แต่ว่าข้างกระปุกเนี่ยเขาเขียนว่ารับประทานวันละ1แคปซูล1แคปซูลเนี่ยสำหรับการดูแลทั่วไปปกติเลยเพื่อนๆก็สามารถทานแค่1แคปซูลได้นะคะ2แคปซูลก็จะเหมือนเป็นการแบบเพิ่มภูมิต้านทานต่างๆใดๆอันนี้ก็คือน้องสามารถทานได้ไม่มีสารตกค้างนะคะ ทุกคนสามารถทานได้ต่อเนื่องยาวๆเลยนะ ตัววิตามินซีนะคะ หลายๆคนก็จะทราบกันอยู่แล้วว่าน้องเขาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟู แบบต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะชะลอความเสื่อมของแบบร่างกายของเรานะทุกคนแล้วก็ทำให้แบบว่าร่างกายของเราแข็งแรงผิวพรรณแบบสว่างกระจ่างใสสดใสอะไรอย่างงี้เนาะแล้ววิตามินซีนะคะเขาก็ยังช่วยในเรื่องของการต้านการอักเสบนะทุกคนสำหรับใครที่พักผ่อนน้อยเนี่ยก็ควรทานนะคะอันนี้ก็วิตามินซีอ่ะก็จะมีส่วนในเรื่องช่วยในเรื่องของการบำรุงประสาทและสมองด้วยนะทำให้หลอดเลือดนะคะแข็งแรงเนาะปกป้องผิวจาก UV ต่างๆนะคะทุกคนอันนี้ก็คือจะเป็นตัววิตามินซีที่อุ้มทานน้องเขาก็จะช่วยประมาณนี้อันเนี้ยจะบอกว่าเขามีเป็นแบบซองเลยนะแบบซองเนี่ยอุ้มจะพกติดกระเป๋าไว้เลยนะคะแบบซองของเขานะคะก็จะอยู่ที่14แคปซูลนะคะทุกคนอันนี้สามารถหาซื้อได้ตาม 7-Eleven นะคะก็คือวัตสันอะไรเดี๋ยวอุ้มจะขึ้นไว้ให้แล้วกันเนาะจะราคาอยู่ที่49บาทก็ทานได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบกระปุกแบบนี้นะคะ60แคปซูลราคา199บาทนะคะสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าวัตสันทุกสาขาเลยนะคะทุกคนคือมันคุ้มมากๆอ่ะมันได้ตั้ง60แคปซูลนะคะถ้าทานแบบช่วงแรกๆที่อุ้มทาน4เม็ดใช่ปะก็จะทานได้อยู่ประมาณ15วันถ้าทานวันละ2เม็ดก็เดือนหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าเมื่อคนไหนที่แบบดูแลปกติทั่วไปทานวันละเม็ดก็ได้ถึง2เดือนเลยนะคะจุกๆตัววีด้าวิซีตัวนี้นะคะทานง่ายมากๆทุกคนเพราะว่าน้องเขามาในรูปแบบของแคปซูลสีส้มแบบนี้เลยนะคะนี่ สามารถทานร่วมกับพวกกลูต้าหรือว่าคอลลาเจนได้เลยนะคะมันก็จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยฟื้นฟูเร็วยิ่งขึ้นเนาะวิตามินตัวต่อมานะคะที่อุ้มทานเป็นประจำในช่วงนี้นะคะก็คือจะเป็นวิตามิน B นะคะวิตามิน B เนี่ยก็เป็นวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายแล้วก็ละลายในน้ำนะคะทุกคนนี่เลยที่อุ้มทานเป็นตัวนี้นะคะเป็น 21 Century นะคะเป็น B50 นะเป็นวิตามิน B รวมนะคะแนะนำว่าให้ทาน50หรือว่า100นะคะทุกคนหลายๆคนนะก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้ว50กับ100ต่างกันยังไงก็คือว่า50เนี่ยในตัววิตามิน B นะคะเขาก็จะมีวิตามิน B1 B2 อะไรอย่างนี้นะคะอย่างละ50มิลลิกรัมแต่ว่าถ้า100ก็คือจะเป็น100มิลลิกรัมนะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้และตัวนี้นะคะเขาก็มีวิตามิน B นะคะรวมกันถึง8ชนิดเลยนะไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B1 B2 นะคะไนเอซินนะคะก็คือวิตามิน B3 เนาะมีวิตามิน B6 มีโฟเลตวิตามิน B9 นะคะมีวิตามิน B12 แล้วยังมีไบโอตินด้วยนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงแบบผมใครที่ผมร่วงเนี่ยควรทานวิตามิน B นะทุกคนช่วยในเรื่องของผิวช่วยในเรื่องของเล็บที่แบบว่าอ่อนๆเล็บหักหรือว่ามีแบบว่า มีขาวๆขึ้นที่เล็บอะไรอย่างนี้นะคะก็คือควรทานนะทุกคนและตัวนี้นะคะเขาก็ยังมีส่วนผสมของ pantothenic acid ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีแคลเซียมด้วยก็คือครบมากๆนะคะตัวนี้นะทุกคนแนะนำมากๆว่าให้ทานเพราะว่าในเรื่องของวิตามิน B เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการหลายๆคนก็จะรู้ว่า วิตามิน B บำรุงประสาทบำรุงสมองอะไรเงี้ยนอกจากที่เขาจะบำรุงประสาทสมองเขายังช่วยในเรื่องของผิวช่วยในเรื่องของเล็บช่วยในเรื่องของผมช่วยในเรื่องของการไหลเวียนเลือดต่อต้านการอักเสบผลิตเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวต่างๆช่วยในเรื่องของการเผาผลาญการย่อยต่างๆนะคะบางทีมันก็ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญก็คือจะเปลี่ยนจากพวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเป็นใช้ให้ร่างกายสามารถใช้พลังงานได้มากยิ่งขึ้นนะทุกคนอันนี้คือดีมากๆนะคะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลต่างๆให้แก่ร่างกายนะคะไม่ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียก็คือแบบช่วยฟื้นฟูร่างกายนะคะทุกคนแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เป็นอยู่ในภาวะโลหิตจางนะก็ควรทานนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีวิตามิน B9 ที่จะเสริมในช่วยในเรื่องของการบำรุงเลือดการสร้างเม็ดเลือดแดงต่างๆนะคะและถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นแบบว่ามีผื่นคันแบบการแพ้ตาไม่สู้แสงตาแดงมากนู่นนี่นั่งผิวแห้งนะคะก็ควรทานวิตามิน B นะคะเพราะวิตามิน B เนี่ยจะช่วยในเรื่องพวกนี้ได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ไม่ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียนะคะทุกคนเม็ดของตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ทุกคนจะไม่ได้เป็นแคปซูลนะจะเป็นเม็ดสีเหลืองๆแบบนี้นะคะวันนี้นะคะอุ้มก็ทาน1เม็ดทุกวันนะคะพร้อมกับอาหารเลยนะคนโอเคอีกหนึ่งตัวนะคะที่ทานเหมือนกันในช่วงนี้อันนี้คืออุ้มดูมาจากช่องพี่สตางค์แบงค์นะคะเขาแนะนำนะคะก็คือจะเป็นตัวอาโมนินซิงนะคะตัวนี้เลย นี่ แร่ธาตุซิงค์นะคะถือว่าเป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากๆต่อร่างกายนะคะรองจากแร่ธาตุเหล็กนะคะเป็นลำดับ2นะทุกคนที่ร่างกายแบบต้องการในทุกๆวันนะคะแล้วร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในพวกแบบเนื้อสัตว์ถั่วธัญพืชต่างๆนะคะแล้วร่างกายของเราเนี่ยต้องการซิงค์ทุกวันปริมาณ15มิลลิกรัมนะคะ15ถึง40มิลลิกรัมประมาณนี้เนาะไม่ควรทานเกิน40มิลลิกรัมนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ทานมากกว่านั้นนะคะก็จะต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะทุกคนที่อุ้มทานหน้าตาของน้องเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะคะก็คือทานง่ายเหมือนกันแล้วตัวนี้เนี่ย1เม็ดเนี่ยจะมีซิงค์อยู่ที่15มิลลิกรัมอันนี้ก็คือเพียงพอต่อร่างกายแล้วนะคะใน1วันอุ้มก็จะทานตัวนี้นะคะวันละเม็ดแนะนำให้ทานตอนท้องว่างก่อนทานอาหารประมาณ1ชั่วโมงหรือหลังทานอาหารนะคะก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าเดี๋ยวลืมอะไรอย่างงี้ก็สามารถทานหลังอาหารได้เลยนะคะเหมือนกันเนาะซิงค์นะคะส่วนใหญ่อาจจะอยู่ในพวกอาหารแบบเนื้อสัตว์พวกหอยนางรมอันหอยนางรมอาจจะมีซิงค์ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็จะมีตัวแบบถั่วธัญพืชต่างๆเนาะแล้วหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าทานซิงค์อ่ะคือเป็นการช่วยในเรื่องของการลดสิวลดความมันบนใบหน้าแต่มันไม่ใช่แค่นั้นทุกคนนอกจากซิงค์นะคะที่จะช่วยในเรื่องของการแบบลดสิวแล้วเพราะว่ามันเข้าไปต้านตัวฮอร์โมนแอนโดรเจนนะคะที่มันจะช่วยในเรื่องของการแบบ ตัวฮอร์โมนตัวเนี้ยมันจะเป็นการเพิ่มน้ำมันแบบในรูขุมขนเราเหมือนกระตุ้นให้มันขึ้นมา มันเลยทำให้เกิดการอุดตัน เกิดสิวอุดตัน เกิดสิวอักเสบ แล้วซิงค์นะคะเขาก็จะเข้าไปช่วยต้านตัวนี้ มันเลยทำให้สิวลดลง ทำให้หน้ามันน้อยลงนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยเขายังช่วยในเรื่องของการต้านการอักเสบต่างๆ เพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายนะคะ และยังช่วยแบบต่อต้านพวกเชื้อรา พวกแบคทีเรียต่างๆนะคะ มันก็จะทำให้แผลของเราเนี่ยลดการติดเชื้อไปด้วยเนาะ อีกทั้งนะคะก็ยังช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในเรื่องของการแบบย่อยการเผาผลาญต่างๆนะคะ ก็คือดีมากๆนะคะ ทุกคนแนะนำให้ทานทุกวันนะคะ วันละ1แคปซูลนะคะ ทุกคนก็จะเพียงพอต่อร่างกายแล้วนะ คือก่อนหน้านั้นอุ้มก็ไม่ได้บำรุงเยอะมากขนาดนี้นะคะ แต่ว่าพอเราจะไปสารจะไปผ่าตัดคือมันเสียเลือดเยอะใช่ไหม ก็เลยไปหาไปศึกษาวิตามินที่ทานและบำรุงที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วอุ้มเป็นคนที่น้ำเหลืองไม่ดีด้วย แล้วก็เป็นคนที่แผลหายช้านะคะ ก็เลยแบบลองศึกษาดูนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นวิตามินที่อุ้มทานเป็นประจำในช่วงนี้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมีแผนหรือว่าใครที่ไม่ได้จะผ่าตัดอะไรก็ตามนะ แต่ว่าต้องการที่จะบำรุงตัวเองแบบดูแลผิวดูแลผมต่างๆนะคะ ก็สามารถทานได้ เพราะว่ามันเป็นวิตามินที่ร่างกายจำเป็นที่จะต้องได้รับทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ บางทีเราทานอาหารก็อาจจะได้รับสารอาหารแบบพวกวิตามินอะไรไม่เพียงพอเนาะ เพราะว่าใน1เม็ดเนี่ยกว่าจะได้1เม็ดทุกคนต้องทานแบบผักเยอะมากๆ หรือว่าทานแบบเนื้อสัตว์อะไรต่างๆที่มันมีตัวนั้นนะเยอะมากๆนะคะทุกคน อันนี้ก็เหมือนเป็นตัวแบบเสริมมาให้ร่างกายของเรานะคะ ดียิ่งขึ้นให้ร่างกายของเราแข็งแรงเนาะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ถือว่า น่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ฝากติดตามคลิปต่อไปของอุ้มด้วยนะคะ ทุกคน ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ